สัจจานุปัตติ การบรรลุซึ่งความจริงจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พงศ์ก็เลยบอกว่า เวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มาก จะทำให้เกิดสัจจานุปัตติ นะอ่า ดังนั้นเราก็เวียน สร้างศรัทธา มีการเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้ ดังนั้นการเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้ก็จะตรงกับการที่พระองค์บอกว่าไม่ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุก็จะไม่เสื่อม อุบาสกขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุจะเสื่อม ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุขาดการฟังพระสัทธรรมเหตุเสื่อมของอุบาสก เห็นนะ ดังนั้นถ้า อุบาสกอุบาสิกานั้นเนี่ย ไม่ขาดคุณธรรมข้อนี้ ก็จะไม่เสื่อม ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ รู้ตามความจริงได้แล้วก็บรรลุซึ่งความจริง เพราะเราเวียนสิบสองขั้นตอนนี้อยู่ตลอดเวลา พอทำซ้ำๆก็จะเกิดการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือเข้าใจ พอเข้าใจปุ๊บก็จะสามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ นะ เห็นไหมด้วยด้วยเรื่องพื้นฐานของเราเนี่ย พอเรารู้พระสูตรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้มันคือคุณธรรมทั้งนั้นเลย แล้วพระเจ้าจะไล่นะไล่ย้อนไปย้อนมาหลายหลายแง่มุมนะ ว่าถ้าคุณธรรมคือการศรัทธาไม่มีเนี่ย คุณธรรมคือการเข้าไปหาจะไม่มี เห็นนะเราก็สังเกตคนที่ไม่เข้ามาหาคือเขาไม่มีศรัทธา อ่า ถ้าไม่มีการเข้ามาหาจะไม่เกิดการเข้ามานั่งใกล้ การนั่งใกล้ก็เป็นคุณธรรมอันหนึ่ง เพราะถ้านั่งไกลๆก็จะไม่ค่อยได้ฟังธรรมหรอก นะ อ่าก็จะไปทำกิจอื่น เหมือนเหมือนเราเวลาเป็นนักเรียนเราจะนั่งท้ายสุดของห้องไอ้พวกนี้พวกจะโดดเรียน อ่า มันจะไปนั่งท้ายห้องเลยมันพร้อมแล้วมันพร้อมจะแวบเห็นไหมอ่า แต่นะพวกเด็กเรียนทั้งหลายมันจะเข้ามานั่งใกล้ใช่ไหมนั่งแถวหน้าเลยพวกแถวหน้าเนี่ยใช่ไหม อืม นะ เขามีคุณธรรมของการเข้ามานั่งใกล้พอนั่งใกล้ปุ๊บจะได้เงี่ยโสตลงฟังสดับซึ่งธรรม